สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงนะคะ เป็นดวงทั่วไปของคนลัคนากุมภ์นะคะ ในช่วงวันที่ 22 กันยาถึง 31 ตุลานะคะ ดูกันยาวๆไปเลยนะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่เรียกว่า แม่หมออินดี้นิดนึงนะคะ แบบบางทีแบบหายไปนานก็ต้องขออภัยนะคะ พยายามทำอัพคลิปให้อยู่นะคะ อัพคลิปให้อยู่ พยายามมากเลยนะคะ เวลาที่เราดูไพ่ให้คุณเนี่ยเราดูช่วงดึกๆนะคะ บางทีลุกขึ้นมาให้ดูตีห้าก็มีนะตีห้า 6 โมงเช้าเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เงียบมาก แล้วมันทำให้เรามีสมาธิในการอ่านไพ่ไงนะคะ เราก็เลยจะชอบดูไม่งั้นก็ดูดึกๆไปเลยนะคะ มันจะทำให้เรามีสมาธิในการอ่านไพ่แล้วมันจะไม่ผิดเพี้ยน มันจะไม่ค่อยผิดเพี้ยนอะนะคะ แล้วไพ่ก็จะค่อนข้างมีความขลังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ของคนลัคนากุมภ์นะคะ ใครไม่รู้ลัคนาอนุโลมให้ดูเป็นราศีได้นะคะ แต่มันอาจจะไม่ตรง เพราะว่าแม่หมอดูแบบลัคนานะคะ ใครอยากทราบลัคนาตัวเองก็ เอาวันเดือนปีเกิดสถานที่เกิดเวลาเกิดของคุณนะคะ ไปหาในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ search คำว่า search Google คำว่า ดูดวงหาลัคนานะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นหลายเพจเขาจะมีการให้ดูลัคนาแบบ ดูหาลัคนาตัวเองได้ฟรีๆผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะมาดูไพ่คนรักกุมภ์ค่ะในช่วง 22 กันยาถึง 31 ตุลานะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ คนกุมภ์เป็น The Sun เลยนะคะคนกุมนี่ค่อนข้างจะดีนะ The Sun มาในตำแหน่งแรกเลยนะคะ เนื่องจากดาวราหูคุณอยู่ภพพันธุนะคะ ตัวของคุณเองนั่นแหละอยู่ภพพันธุนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสก็ทำมุมที่ดีให้กับคุณด้วยนะคะ ดาวพฤหัสอยู่ในภพลาภะของคุณด้วยไงนะคะ ไม่ดีได้อย่างไรนะ คนกุมเราก็ต้องไปเกาะแข้งเกาะขาไว้นิดนึง The Sun มาในตำแหน่งแรกนะคะ ซื้อตัวไหนก็ติดตามเขาด้วยนะคะ คนกุมนะคะ มาใบที่สองคุณเป็นไงบ้างนะคะ ใบที่สองของคุณเป็นไพ่8ดาบนะคะ ใบแรกดีดีใบที่สองเป็น8ดาบนะคะ The Sun มาเลยนะคะ แต่ไพ่ประกบกับเป็น8ดาบนะคะ คดีความเลยนะคะ คดีความ เรื่องคิดวิตกกังวลเรื่องให้วิตกกังวลเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ตัวอื่นตำแหน่งอื่นด้วยนะคะ ว่ามันเกี่ยวกันยังไงนะคะ The Moon มาด้วยนะคะThe Moon มาด้วยเนี่ย เป็นเรื่องอะไรอะ่ะ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยคุณกุมนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พฤหัสยังให้โชคลาภคุณอยู่นะ ตำแหน่งที่ 4 มาเป็น Temperance นะคะ ตำแหน่งนี้เรื่องคู่ครองคนรักนะ มีการไปไปมามาหาสู่กันนะคะ ถ้าความรักคนโสดเนี่ย ช้ำนิดนึงนะช้ำนิดนึงเพราะว่า คนที่เข้ามาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบ ยังไงล่ะไม่ค่อยจะจริงจังเท่าไหร่อ่ะถ้าเป็น Temperance ตำแหน่งนี้นะคะ แล้วมา The Moon ด้วย เศร้าเลย เจ็บช้ำระกำใจยิ่งนัก ใบที่ 5 เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า ที่ผ่านมาแล้วคุณต้องต่อสู้แล้วก็ เรียกว่า เข้าไปแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะ มีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเยอะเลยที่ผ่านมานะคะตำแหน่งที่ 6 ค่ะ Hangman นะคะ Hangman มาตำแหน่งที่ 6 ด้วยโอ้ไพ่ Major ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เราอุตส่าห์บอกว่าดีคนกุมโน่น ปัญหาหัวใจมาหนักหน่วงมากนะคนกุมนะคะ ใครดูไพ่แล้วอย่าจิตตกนะคะเพราะว่ามันเป็นการทายโดยรวมมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งแบบตกอกตกใจให้หมอโอ้โหเปิดไพ่มีแต่ไพ่ดาบมาทั้งนั้นเลยแล้ว Major ก็มีแต่ไพ่ร้ายๆขึ้นนะคะอย่าเพิ่งตกใจนะคะแต่แม่หมอทำนายให้ว่ามันเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวทำนายให้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนกุมทั้งที่ตัวคุณเป็น The Sun นะคะ เอาเหอะ ไหนๆตัวคุณก็เป็น The Sun ยังไงซะ ตั้งรับได้ดีอยู่แล้วนะคะ ใบสรุปของคุณค่ะ โอ้ยดาบมาอีกแล้วค่ะ ไพ่ดาบมาอีกแล้วนะคะ ก็ เราจะทำนายของไพ่ของคุณเลยเนาะ มีปัญหาแล้วนะคะ การงาน เอาการงานก่อนเนาะ การงานเนี่ย การงานของคุณเรียกว่าช่วงนี้ดาวมันเดินวิปริตเนาะดาวพุธมันพักองศา ดาวพุธมันพักองศามันก็อาจจะมีปัญหาอยู่ การงานของคุณนะคะถ้าเป็นการงานของคุณดูแล้วยังชะลอทุกจุดเลยนะคะ ยังชะลอทุกจุดเลย ส่วนมากไพ่ดาบจะเยอะแล้วอุปสรรคเยอะมากเลยนะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ ตัวของคุณมันจะไปเกี่ยวข้องกับคดีความซะเยอะ ปัญหาคดีความการขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่ามันมีการถูกจองจำอะไรสักอย่างหนึ่งมันทำให้คุณรู้สึกมืดแปดด้านอะแต่ตัวคุณเป็นเดอะซันนะ ตัวคุณเป็นแสงสว่างแต่ไพ่ที่ประกบของหน้าคุณอะเป็นไพ่ของความมืด การมองไม่เห็นทางนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าอะไร ตำแหน่งที่3นะเป็น The Moon Moon นะคะ The Moon ขึ้นมาในตำแหน่งที่3นะคะ คุณพ่อนะคะตำแหน่งคุณพ่อระวังสุขภาพคุณพ่อด้วยหรือว่าระวังเรื่อง มีปัญหาอะไรบางอย่างกับคนกับญาติฝ่ายพ่อนะคะที่อาจจะทำให้คุณแบบ เกิดเรื่องเกิดราวกันนะคะ มันจะมีเรื่องของการนินทาว่าร้ายหรือว่ามันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะในตำแหน่งนี้นะคะ ทางญาติฝ่ายพ่อของคุณนะคะหรือทางพ่อของคุณก็ได้นะคะตำแหน่งนี้นะคะ ส่วนตำแหน่งของคนรักแล้วนะคะก็เป็นไพ่ Temperance มันเป็นไพ่ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะคะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะไปไปมามาหาสู่กันนะคะ ถ้าเป็นคนโสดไม่โอเคนะ คนโสดถ้าคุณคิดที่จะมีใครเข้ามาตอนนี้เขาจะไม่ค่อยจริงใจกับคุณเพราะมันเป็นไพ่ Temperance มันเหมือนกับว่าคนคนนี้แบบ เหมือนคนที่แบบควงหลายคนนะคะควงหลายคนผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะเหมือนถ้วยที่ถ่ายเทเห็นไหมคะ เดี๋ยวคบคนนั้นเดี๋ยวควงคนนี้ไม่ซ้ำหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ผ่านมาแล้วมันเป็นไพ่ เจ็ดไม้เท้านะคะไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยมันเป็นไพ่ของอุปสรรคการต่อสู้กับอุปสรรคทุกอย่างที่มันพุ่งเข้าหาคุณนะคะคุณต้องลงเข้าไปแก้ปัญหาเองทุกอย่างเลยนะคะค่อนข้างหนักอยู่นะ ค่อนข้างหนัก แล้วทีนี้ไพ่ อนาคตเป็นไพ่แฮงแมนด้วยนะคะ ตำแหน่งที่7เป็นไพ่3ดาบ ตำแหน่งที่8เป็นไพ่4ดาบ นะคะ คนลัคนากุมที่มีปัญหาเรื่องของความรักคุณจะเริ่มตัดสินใจแล้วแหละ นะคะคุณจะเริ่มตัดสินใจแล้วแหละว่าจะอยู่หรือจะไปนะคะจะอยู่หรือจะไป เพราะว่าไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่2ดาบนะคะ เพราะว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณอยาก สร้างความมั่นคงให้กับตัวของคุณเองอะไพ่คิงอวอนมาตำแหน่งจิตใจลึกๆของคุณอะ คุณกำลังมองไปถึงข้างหน้าในอนาคตอยู่ว่าถ้าคุณหลายๆคนนะ ที่กำลังอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์คุณกำลังมองว่าคุณจะคบกับคนนี้ต่อไปไหมเพราะคุณรู้สึกทรมานใจเหลือเกินนะคะ รู้สึกทรมานใจเหลือเกิน นะคะ มันเหมือนกับอะไรที่ทิ่มแทงใจคุณตลอดเวลาแล้วมันมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดเวลาเลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยแบบ มีความสุขหรือหม่นหมองในเรื่องของความคิดด้วยนะคะ คุณก็เลยเริ่มจะตัดสินใจที่จะ move ออกมาแล้วนะ Move ออกมาแล้ว แล้วตัวคุณเป็น The Sun นะ เหมือนกับว่าช่วงนี้คุณไปเจออะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณแบบ ทำให้ใจของคุณมันสว่างขึ้นอะ ทำให้คุณเห็น อะไรบางอย่างที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ สถานการณ์ภายนอกมันดูมืดมนมองไม่เห็นทางก็จริง แต่ใจของคุณมันมีแสงสว่างแล้วนะ คนกุมนะคะ เพราะมันเป็น The Sun นะคะ อันนี้บางคนคิดว่าแม่หมอ ทายเรื่องของความรักหรือเปล่าไหนบอกเป็นดวงทั่วไป แต่ว่าจริงๆแม่หมอทายดวงทั่วไปนะ แต่ว่าไพ่ของคุณมันหนักไปด้านนี้แม่หมอก็ต้องทายด้านนี้ก่อนนะคะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่มันมาแบบนี้เนาะนะคะ ก็ ความรักก็อย่างที่แม่หมอบอกเลยนะคะ ว่า เหมือนคุณไปเจอแสงสว่างอะไรขึ้นกับตัวของคุณเองนะคะ แล้วมันทำให้คุณเริ่มที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างออกได้อะ ใครที่จมปักอยู่กับเรียกว่า จมปักอยู่กับเรื่องที่คุณแบบ ตาบอดมาตลอดคุณจะมองเห็นทางแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้คุณจะมูฟได้ไหมยังมูฟไม่ได้หรอก เพราะว่าแฮงแมนขึ้นในตำแหน่งอนาคต คุณอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ รอไปก่อน ถ้ามันมีปัญหาอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ เราก็จะบอกคุณว่า ให้คุณระงับสติอารมณ์อะ อย่าใช้อารมณ์ แต่ใช้ความคิดของคุณเป็นหลักนะคะ เนี่ยคุณคิดดีแล้ว เป็น King of Wands คุณมองไปถึงเรื่องของอนาคตความมั่นคง หรือว่า อนาคตที่จะ เกิดขึ้นน่ะ มองการไกลแล้วแหละนะคะ เพราะว่า บางคนน่ะคบกันมายาวนานมากเลยตั้งแต่สมัยวัยรุ่นจนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ แบบว่า บางคนแบบ คบกับคนนี้มานานแล้ว แต่ไม่มีอะไรดีขึ้นกับแย่ลง มีแต่เรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิต คุณก็ต้องแบบ เริ่มตัดสินใจที่จะก้าวออกมาแล้วแหละในบางคนเนาะนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานเราก็ จะบอกว่าการงานเนี้ย มันมีอุปสรรคมากเลยนะคะ การงานมีอุปสรรคมากเลยนะคะ บางคนตกงานยังหางานไม่ได้ก็มีนะคะ ยังหางานไม่ได้ก็มี ถ้าใครยังหางานไม่ได้ช่วงนี้นะคะ ก็จะแนะนำว่า เนื่องจากไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่8ดาบเนาะ ลองเข้าวัดทำบุญหน่อยนะคะ คนกุมนะ ลองเข้าวัดทำบุญเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบ เปิดดวงเรานิดนึงนะคะ เปิดดวงเรา แต่ตัวคุณเป็นไพ่เดอะซันนะ เป็นไพ่เดอะซัน ในเรื่องของโชคลาภแล้วมันอาจจะมีอยู่ลาภลอยนะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ย ไพ่ประกบหน้าไม่ดี อาจจะต้องไปทำบุญเพื่อเปิดดวงเสริมดวงนะคะ ปล่อยนกปล่อยปลาอะไรประมาณนี้นะคะ ปล่อยนกปล่อยสัตว์นะคะ จะดีนะคะ การงานสำหรับใครที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะ งานทำอยู่แล้วจะรู้สึกอึดอัดนะ จะรู้สึกอึดอัด เนื่องจากไพ่มันขึ้นมาเนี่ยจะรู้สึกอึดอัดมากเลยนะคะ แล้วหัวหน้าก็เพ่งเล็งให้โทษคุณด้วย หัวหน้างานหรือว่าคนที่อาวุโสกว่านะเหมือนกับเขาแบบ คอยที่จะ กล่าวร้ายคุณนินทาว่าร้ายคุณนะคะ ระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ให้โทษด้วยนะ ว่ามันเป็นไพ่เดอะมูนขึ้นมาในตำแหน่งที่3อะนะคะ ระวังผู้หลักผู้ใหญ่ให้โทษแล้วก็ระวังเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละนะคะ ที่จะเรียกว่า ทรยศหักหลังหรือถูกหลอกจากความไว้เนื้อเชื่อใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ต้องระวังนะคะ ส่วนในเรื่องที่อยู่อาศัยแล้ว ระวังจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ อาจจะย้ายภูมิลำเนา เปลี่ยนงานย้ายงานก็ได้นะคะ มีผลนะคะ เพราะว่าไพ่ Temperance ขึ้นมาในตำแหน่งที่4ของคุณนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ในคนกุมภ์นะคะ แต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วยังคาราคาซังอยู่นะคะ ก็จะบอกคนกุมว่านะคะ ช่วงนี้คุณต้องเรียกว่าสงบสติอารมณ์นิดนึง เรียกว่า นิ่งๆไว้ก่อนดีที่สุดนะคะ นิ่งๆไว้ก่อนนะคะ ถึงแม้คุณจะรู้จะเห็นอะไรก็ตาม คุณรู้แล้วแหละว่าเนี่ย สิ่งที่ฉันคิดเนี่ยมันถูกต้อง สิ่งที่ฉันคิดเนี่ย ฉันอยากจะไปในแนวนี้นะ แต่ว่าสถานการณ์มันไปไม่ได้ คุณต้องนิ่งไว้ก่อน แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆขยับไปทีละนิดนะคะ ถ้าคุณมีปัญหานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไพ่ดาบมันแวดล้อมคุณเยอะ มันไปยาก มันไปยาก แต่ว่าไพ่ของคุณมันมีแรงขับเคลื่อนสูง เป็นไพ่เดอะซันนะคะ ไพ่ของคุณเป็นไพ่เดอะซัน มันมีแรงขับเคลื่อนสูงนะคะ ตัวคุณมันมีแรงขับสูงมาก นะคะ คุณอยากที่ไปเจอสิ่งใหม่ๆ คุณอยากที่เจอแสงสว่างกับชีวิต คุณอยากไปเจอชีวิตใหม่ แต่ตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เอื้อเลย มีไพ่ที่เป็นอุปสรรคคุณเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยนะคะ อนาคตมันก็ยังมีไพ่แฮงแมนขึ้นมาตันอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ยังไงก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะสำหรับคนกุมภ์นะคะที่มีปัญหาทุกเรื่องเลยนะคะ การเงินก็เรียกว่า การเงินก็อาจจะมีโชคลาภ จากการเสี่ยงโชคอยู่นะคะ แต่ว่าต้องทำบุญเปิดดวงนะคะ มาดูไพ่ออราเคิลแนะนำคนกุมว่ายังไงบ้างคะไพ่ออราเคิลช่วยแนะนำคน ลัคนากุมในช่วง 22 กันยาถึง 31 ตุลาด้วยนะคะ ไพ่บอกว่า daughter นะคะ คำตอบ ที่เป็นคำถามของคุณมันจะเกี่ยวข้องกับลูกสาวของคุณนะคะ ใครมีลูกสาวนะคะ ใครมีลูกสาวนะคะ อาจจะต้อง สอบถามลูกสาวดูนะคะ อย่างเช่น ใครอยากถูกหวยอาจจะต้องถามลูกสาวดูว่านะหวยงวดนี้ออกอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคำทำนาย เป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ Oracle นะคะ เขาบอกว่าคำตอบมันอยู่ที่ลูกสาวของคุณ มันเกี่ยวข้องกับลูกสาวของคุณอะนะคะ มาใบที่สองนะคะ Oracle บอกว่า practice นะคะ เนี่ยค่ะ คุณต้องทำอะไรที่มันแบบ ทำอะไรให้มันแบบช่ำชองอะนะคะ ไพ่ตำแหน่งใบที่สองของ Oracle บอกว่านะคะ คุณต้องเรียกว่ามี skill มีต้องใช้ความสามารถที่ต้องแบบ ทำอะไรซ้ำๆทุกๆวันทุกๆวันมันจะเพิ่ม skill เพิ่มความสามารถให้กับคุณนะคะ ทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ คุณลองเอาไปปรับแล้วก็พิจารณาดูนะคะ ว่าอะไรที่คุณต้องทำทุกวัน ต้องทำทุกวันแล้วมันจะทำให้คุณแบบ มีความสามารถเพิ่มขึ้น มีทักษะมากขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับคุณมากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องงานไหมนะคะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ มาดูใบที่3ของ Oracle นะคะ ใบที่3 Oracle บอกคนกุมว่ายังไงคะ บอกคนกุมว่า everything's okay นะคะ เขาบอกว่าคุณว่าไม่ต้องห่วงหรอก ทุกๆสิ่งมันจะออกมาดีนะคะ แล้วก็เป็นเส้นทางที่สวยงามนะคะ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคนกุมภ์นะคะ เรียกว่าอะไรหนักๆที่มันรัดมันพันตัวคุณอยู่ตอนนี้มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้ความพยายามต่อสู้ แต่เราอยากให้คนกุมอ่ะ นิ่งๆนะ ถ้ามีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนิ่งๆ ถ้ามีใครด่าคุณ มีอะไรต่างๆมากระทบคุณเนี่ย คุณอย่าใช้อารมณ์นะ เพราะว่าไพ่ดาบมันแวดล้อมคุณ อยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะคะ ยอมได้ยอมไปก่อน อยู่นิ่งๆนะคะ ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียง ไม่ต้องไปทะเลาะนะคะ อยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะ แล้วเหตุการณ์ต่างๆ มันจะค่อยๆคลี่คลายไปเอง เพราะว่าดูตามหน้าไพ่นะ มันเหมือนกับ พวกไพ่พวกนี้เดี๋ยวมันจะค่อยๆสลายตัวเองนะคะ แต่ต้องใช้เวลานะคะ ประมาณนี้เด้อคนกุมภ์นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ได้สำหรับคนกุมภ์นะคะ อยากถูกหวยถูกรางวัลก็เรียกว่า ไปเปิดดวงนิดนึงทำบุญทำทานนิดนึงนะคะ จริงๆดวงลาภคุณมีนะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีกรรมบังอยู่ มันมีอะไรบังอยู่นะ คนกุมภ์ลองไปทำบุญนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับการทายดวงทั่วไปของคนกุมภ์นะคะ ส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์เราค่อยไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ แม่หมอจะทำแยกไว้ให้นะคะ วันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ